Chi c'è? Cin cin.
Cin cin, subito. <laughs> Quando siamo arrivati subito.
Come il bacio, ciao, ciao, come state?
Ciao, ciao Mirko. Tutto bene.
Come il bacio?
Guarda amore, che ha fatto la mamma.
Bellino,
No?
davvero?
Sì.
Bello il colore, guarda il colore.
Quando
Mia ora, l'ha fatto tanto anni fa.
stavo a casa della nonna Ivadora, sicché ti sto
Sì, ma lei è la brava ancora.
Ah, senti te quant'è.
parlando, avevo 25 anni, così, 26, così.
Vieni. Amore.
แม่ทำตั้งแต่อายุแม่ 25 26 นะคะ แม่ยังเก่งเหมือนเดิมนะ
Uno piccino per
ผู้หญิงที่นี่นะคะ
Io non questi funghi qui.
งานฝีมือเก่งเลยนะ
Sì, quelli sono tipo
เดี๋ยวไปดูสิ พ่อหาอะไรได้มา
questi sono gli steccherini, sì, sono gli steccherini.
Se no le butto,
Sì, no, che butti via,
io non le fai.
เห็ดหนังไก่
via tu, vai.
È un quando salza sulle zampe.
E ti dà un bacino.
<laughs> Sì, eh.
Ho messo la crema di fare.
Oh, che gli fai? Che gli fai? Vieni qua.
Che hai sentito?
Oh, guarda che sei anche a me fino ad ora.
Odore del gatto. Oh.
A me no? Oh, a me non dà.
อาริสไปจูบทุกคนแล้ว
Ares, Ares, a mamma glielo dà un bacino?
Anche la mamma, anche la mamma.
Bacino a mamma. Oh.
Oh, bravo, questo bambino.
È bellino lui. È bellino lui, è bellino lui, vero? Eh? Come sei, bravo?
นี่นะคะ นี่ต้นหอมหมื่นลี้ของแม่ แม่บอกประมาณ 30 กว่าปีนะ ต้นใหญ่นะคะ แล้วก็หอมมาก ต้นยิ่งใหญ่ยิ่งหอมและดอกดกมากๆเลย เนี่ยกุ๊กไก่นะ ที่ซื้อที่บ้านก็เพราะแม่มีที่นี่นะคะ เมื่อก่อนเราอยู่ที่นี่2 ปี ชอบมากเลย ก็เลยซื้อมา2 ต้นที่บ้านเรา ชื่นใจอ่ะ อยากกระโดดงับแล้วเคี้ยวจังเลย ถึงบ้านคุณลุงคุณป้าแล้วนะคะ คุณป้าเห็นรถพวกเราชะโงกหน้าออกมาเรียกแล้ว
Perché tanto questi che vengono su da sé.
Sì?
Io buono,
Ciao zia.
Ciao amore, ciao.
questo sono non so neanche dove. Lo vedo davvero?
เนี่ย พี่มิกมาหาคุณลุงทีไรนะ
Ma io ne bevo un bicchiere. Chi lo beve poi?
คุณลุงจะ ต้องหาเครื่องดื่มทุกรอบ
Eh? Chi lo beve?
La norma lo vede.
Io un po' di bicchieri te li bevo, ma ora se no io non ti bevo mica una bottiglia ora.
Sì, che io è una vita, un bicchiere.
E ora si beve un bicchiere di vino, vieni, apro io, dammela a me.
พี่มิกบอกมีแกะด้วยนะ เดี๋ยวค่อยไปดูนะคะ เดี๋ยวเราจะไปปลูกผลไม้กัน
È la più pesa questa.
เดี๋ยวจะปลูกตรงนี้ด้วยนะคะ นี่
Pesa, oh, è una zappa, non è che pesa.
มีที่ตรงนี้
No, ma va via,
แล้วก็จะไปปลูก นู่นฝั่งนู้นมีที่ตรงนู้นอีกนะคะเนี่ยที่เราเคยมาเก็บมะกอกตรงนี้ก็มีมะกอกนะ ที่ฝั่งนู้นนะคะเอาไปปลูกด้วย พี่มิกบอกปลูกตรงนี้ให้หมดเลย คุณป้าเผื่อจะให้น้ำหน้าร้อนจะได้ให้ง่ายๆ นี่นะคะที่เอามาปลูกไว้ครั้งที่แล้ว อุ้ย
Senti terina morbida, cioè.
นี่มอน นี่เดี๋ยวจะพาทุกคนลงไปดู มันเพิ่งออก ลืมชื่ออีกแล้ว ฟีโจอามีอาซีเซียที Mi sembra laggiù la fa di più. Sì. เฮ้เดี๋ยวเก็บสะระแหน่หน่อยดีกว่าเห็นสะระแหน่ นี่นะคะมะกอก สุกและเริ่มสุก เนี่ยขมนะ ตอนมาอยู่ใหม่ๆนะคิดว่ามันจะเปรี้ยวเหมือนมะกอกบ้านเราไหมชิมนะคะขมปีเลยอะ ตรงนี้นะก็ที่คุณลุงคุณป้านะคะกุ๊กไก่มาเก็บผักป่านะปีที่แล้ว บนกำแพงข้างบนนู่นนะ ผักทางนั้นเลยนะคะนะ ตอนนี้มันไม่มีนะผักป่าฤดูนี้ยังไม่มีนะคะจะมีหลังปีใหม่ไปแล้วเดี๋ยวไว้มาเก็บอีก เดี๋ยวเก็บสะระแหน่ก่อนงามมาก นี่นะคะเป็นสะระแหน่ป่านะที่บ้านกุ๊กไก่มัน ไม่ค่อยออกเลยเพราะมันไม่โดนแดดนะ หอม Sì, ma sono verdi. คุณป้าถาม เห็นมะกอกไหมมีมะกอกไหม คุณป้าให้เดินมาดูมะกอกว่ามันมีเยอะไหม ดกอยู่นะปีนี้นะคะ คุณป้าถามว่า <laughs> กุ๊กไก่ก็ไม่กล้าตอบ ถามว่า จะทำมะกอกไหมปีนี้ ดูดกเลยนะ กุ๊กไก่ไม่กล้าตอบเพราะพี่มิกไม่อยากทำนะ เหนื่อยนะคะมันไม่มีเครื่องมือ คุณลุงจะซื้อเครื่องมือพี่มิกบอกอย่าพึ่งรอก่อน ให้จ้างคนที่เขามีดีกว่าคุ้มกว่า สะระแหน่ยอดงามมากเลย อวบอวบ สะระแหน่ตรงนี้งามมากแล้วก็มีตำแยฝรั่งด้วยตำแยฝรั่งเนี่ยอร่อยหูนี่มิ้นท์พันธุ์นี้ เนี่ยนะมิ้นท์พันธุ์นี้หอมมาก นี่นะคะเนี่ยพันธุ์ใบใหญ่เนี่ยหอมมากๆมันขึ้นในร่องน้ำทิ้งนะคะน้ำที่แบบน้ำเสียที่มาจากบ้านเรือน เห็นไหม มีเอาข้างบนมีงามๆเก็บข้างบนดีกว่า <laughs> ได้มาหนึ่งกำน้อยๆ เดี๋ยวกุ๊กไก่จะพาทุกคนไปดูผลไม้ข้างล่างนะคะพี่มิกบอกไม่ต้องช่วย ดีไม่เหนื่อยทำไปเลยอุตส่าห์จะช่วยซะหน่อย ดูมะกอกต้นนี้นะคะมันโดนแดดมากกว่า มันก็เลยสุกก่อนนะคะห้อยเป็นพวงมาเลยปีนี้ดกนะ ปีที่แล้วนี่โดนแมลงกินซะเยอะเลยนะ นี่นะคะต้นนี้อร่อย เริ่มสุกมั่งอะยังอ่ะ ขอจับหน่อย ยังไม่มีร่วงหล่นเลย ยังแข็งอยู่เลย นี่ก็ยังแข็ง ยังไม่สุกเลยนะคะ ไม่เคยชิมเลยนะเขียวๆดิบๆแบบนี้แต่คิดว่ามันจะเปรี้ยว จี ย่านี่ชิเป็นโซโยเปรี้ยวมาก
Che castagno lì.
Arrivo. เหลือเกาลัดต้นหนึ่งนะคะตกลงผลไม้ตั้งหลายต้นนะ หม่อน4ต้น แล้วก็ ลูกพลัมนะคะพลัมเขียว4ต้นพี่มิกปลูกตรงนั้นหมดเลย นี่กูใครจะให้ดูนะไผ่ตรงนี้นะคะเขาล้างบางมาแล้วมันยังเหลือรอดอ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นแม่น้ำ ไหลลงมาจากภูเขานะคะ แอบเห็นลูกพลัมนะคะเหลืองแล้วเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปปลูกเกาลัดก่อน เดี๋ยวพาไปดูแกะด้วย จำได้ไหมคะตรงนี้ ที่กุ๊กไก่มาเก็บหน่อไม้ มาเก็บลูกพลัม ที่นี่เลยนะคะ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนนู่น เดี๋ยวไปปลูกชายสุดนั่นเลย เรียบร้อยแล้วเจ้าเกาลัดน้อยคนนี้โตได้เต็มที่แล้วนะ เราไปดูแกะกันดีกว่า กุ๊กไก่เห็นแกะน้อยอยู่ ให้แกะหรือแพะนะเหมือนแพะเลย บ้านฝั่งนู้นนะคะเขามีทั้งม้าทั้งแพะทั้งแกะเขาจะสลับเอามาอยู่ที่นี่นะให้มันกินหญ้านะคะ แพะอันนี้แพะ เฮ้ยไปดูแกะใกล้ๆกัน <laughs> กระดิกหางเหมือนหมาเลย เฮ้ยมันจะกินมือเราไหมเนี่ยมาแล้ว กินอะไรวะเอาอะไรให้เขากินเดี๋ยวงับมือมับ กลัวกัดมืออ่ะ <laughs> กลัว เอาหญ้าไหมนี่ อุ้ยหิวใช่ไหมฝั่งนู้นไม่ค่อยมีอะไรกินใช่ไหม ก็อยู่กันตั้งหลายตัวเนาะ ดูแพะฉันก็ไม่ใช่ แต่ฉันมีน้ำใจ นี่ เดี๋ยว อุ้ยดูมันปีนใหญ่เลย อึ๊บไปโน่น อร่อยเลยสิกระดิกหางใหญ่เลย ดูสิเขาเห็นกุ๊กไก่โยนหญ้าเข้าไปวิ่งกันมาใหญ่แต่เขากลัวคนแปลกหน้านะเนี่ย อุ้ยอุ้ยไอ้แพะตัวนี้ขี้ฉาดูดิ ใจร้าย เฮ้ยแบ่งเพื่อนกินดิ ไอ้ตัวนั้นฉี่ <laughs> เพิ่งเคยเห็นแพะไอ้แกะฉี่เป็นครั้งแรกในชีวิต เพิ่งเคยเห็นแกะแบบใกล้ๆขนาดนี้นะ มีทั้งหางยาวหางสั้นนะคะ ไอ้แพะนี่ขี้งกจริง โอ้ทำไมขี้งกนั่นล่ะตัวเล็กเป็นเกเรจัง นี่ ใช่ อุ้ยดูใจร้าย ทำไมเกเรเอ้าดูไล่ขวิดเขาทุกตัวเลย เอ็งนี่มันเกเรนะนี่ แบ่งคนอื่นกินด้วย ทำให้แพะกับแกะมีความสุขซะหน่อยได้กินหญ้าแบบยาวๆเพราะฝั่งนู้นนะคะหญ้ามันก็ทยอยขึ้นสั้นๆเนาะเขาเดินเล็มกันทั้งวัน แล้วเราก็ไป ดูลูกพลับของเราข้างล่างกัน วิวงามมากเลยนะคะจากข้างบนนี่ ธรรมชาติสุดๆนี่ก็ต้นฟิกโอ้ย ปีนี้เหมือนลูกเล็กจังเลยแฮะโอ้ปีนี้ลูกเล็กกว่าปกติ เป็นพวงเลย ดกใช้ได้อยู่นะดิ ข้างบนนู่นนะคะไม่เคยเอาถึงเลยนะ นู่นบนยอดสุดนู่น เต็มเลย มันทยอยสุกนะคะนี่ลูกนี้สุกแล้ว งอมแล้ว แล้วก็โดนเจาะแล้ว เดี๋ยวกุ๊กไก่ลาทุกคนไปใต้ต้นพลับนี่เลยนะคะ ไว้กลับมาใหม่ตอนที่มันสุกนะ ตอนนี้มันยังไม่สุกนะคะ มันยังห่ามๆอยู่ มีเพิ่งเริ่มเป็นบางลูกเท่านั้นเองก็โดนน่าจะเป็นกระรอกหรือนกเจาะแล้วเนาะ บ้านสวนของคุณลุงคุณป้านะคะ มาเมื่อไหร่ก็มีความสุขนะ เพราะว่า เสียงพี่มิกเรียกแล้ว เพราะว่ามันอยู่ในชนบทจริง ๆนะคะ ถึงแม้จะมีถนนใหญ่ อันนี้เป็นถนนใหญ่นะ แต่เป็นถนนใหญ่นอกเมืองนะคะ แต่มันก็ไม่จอแจเหมือนแถวบ้านเรา แถวบ้านเราอ่ะยังถือว่าใกล้ตัวเมืองมากๆ ที่นี่นะคะ คือแบบชนบทเลยชอบมากๆนะ สวยมากๆนะคะ เดี๋ยวไว้กลับมาอีกเดี๋ยวพามาเรื่อยๆนะคะ พี่มิกเรียกแล้ว เอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ